ไปเที่ยว สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AOKHWAN story ค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะก็คือเมื่อกี้ยังไม่ได้เล่าเนาะว่าเราจะไปที่ไหนทำอะไรเมื่อไหร่ยังไง <laughs> ก็คือโอกับแต๋มจะมาเที่ยวอุดรกับหนองคาย เพราะว่าเคยฝึกงานที่นี่แล้วก็รู้สึกแบบคิดถึงเมืองอุดรมาก ก็เลยจะเออมาสักหน่อยแบบตามสไตล์แบบคนเคยอยู่ใดๆ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านช้างที่เราเคยไปกินกันที่รู้สึกว่าร้านเนี้ยเลิศเด็ดก๋วยเตี๋ยวอ่ะมึงว่าในอุดรที่ที่ไปกินมาร้านไหน
ใช่ ร้านนี้แหละเลิศสุด
อืมจริง นี่นี่ก็ว่าร้านนี้ว่าแบบว่ามันเลิศสุดต้องมาต้องซ้ำถ้าใครมาอุดรก็มาตามกันได้
ห้าดาว
เอาเป็น taste เราและกันคัดมาให้แล้วว่าอันเนี้ยดี เริ่ม
กินกี่คนนะ
อันนี้เป็นเมนูนะคะ จะบอกว่าปีกไก่ทอดสมุนไพรเขาก็อร่อย เพราะว่านี่ก็กินมาแล้ว เล้งก็อร่อย อาหารแบบมาแล้ว อันนี้ของเราเอง ของเรา ของเรา และของเรา อันนี้แต้ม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 อีสเยอะมาก เธอว่าเธอจะกินหมดไหม
ทำไมจะไม่หมดเริ่มที่เมนูแรกนะคะเป็นบะหมี่น้ำตกหมูที่แบบว่ากินบ่อยกินฉ่ำมาก
ฮะ กินแต่เมนูเนี้ยไอแต้มอะ
เออ
จริงๆ
น้ำจิ้มก็รสชาติยังเหมือนเดิมนะคะไม่ต้องปรุงไม่ต้องอะไรเพิ่ม
เออเอออุ้ยเลยส่วนของโอโอสั่งเป็นเผ็ดกลางอืมอร่อยเหมือนเดิมสิ่งนี้คือปีกไก่มันเลิศนะทุกคนอยากให้สั่งอืมแต่อร่อยอร่อยอร่อยเหมือนเดิมเราจะสั่งจานที่สองแล้วนะไก่ทอดอ่ะเอาก๋วยเตี๋ยวเพิ่มให้หน่อยเส้นหมี่หมูเผ็ดมากไข่แบบยางมะตูมอืม
ตัวเล็ก
กินไก่คนละจานสถานการณ์ตอนนี้ก็คือ
ๆหมดหมดทุกอย่าง
คือ คือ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 เริ่มอิ่มนะทำไงดีอันนี้เพิ่งสั่งมาอันนี้ก็เพิ่งลงและอันนั้นก็เพิ่งลงอันนี้อร่อยกว่า
เหรอ
เผ็ดมากอร่อยกว่าใช่ไหม
อ่า
อันเนี้ยอันนี้แต้ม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 
หยุดเดี๋ยวนี้
<laughs> แล้วก็อันนี้ถึงเรา
แกเลิกนับสักที
เรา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 
โอ้ คุณน้าเริ่มรักสักทีค่ะ
สุดยอด ร้านนี้ก็ถือว่าเช็คอินนะคะ ผ่านมาก เดี๋ยวเราจะไปหนองคายกันต่อ แล้วก็แผนก็คือจะไปไปเช็คอินโรงแรมก่อน แล้วค่อยไปพระธาตุล่าหนอง
อ่า ใช่
อืม ประมาณนี้ แล้วก็ไปกินหมูกระทะ ซึ่งโอได้ทำการจองโต๊ะแล้วเรียบร้อย มันจะมีใครที่กินหมูกระทะแบบจริงจังขนาดนี้ไหม
คือจริงจังมากอยากกินมาก
ร้านนี้ทุกคน เจอไหม อูดอูดหมูกระทะหนองคาย ไปหนองคายกันก่อน
เดินทางก่อนนะคะ
เรามาพักกันที่โรงแรมฮักเคียงโขงวิดูดีอะแต่มันเหมือนมันมาจอดข้างในได้เลยอะแบบโรงแรมน่ารักมาก ตอนนี้ก็คือมาถึงโรงแรมแล้ว แล้วก็กระเป๋าแบบพลุงพลัง บรรยากาศดีมาก
อาหารเช้าเริ่มเจ็ดถึงสิบโมงนะคะ
อ๋อค่ะ
ค่ะแล้วก็มีชากาแฟฟรีอยู่ในมินิบาร์ฟรีอะค่ะจองมาม่านตู้ค่ะได้นะคะ
ก็คือต้องถอดรองเท้าก่อนนะ แล้วก็ห้องนอนจะอยู่ข้างบน เดินไป
นี่เผาซื้อ
เดินไปเร็ว เข้าไปดูแล้วเป็นไง
น่ารักมากมีเตียงหนึ่งชั้นที่แบบว่า
อุ้ย
แบบ
น่ารักมาก
เธอมาดูห้องน้ำ
ทำไมไหน
มีอ่างน้ำข้างในด้วยเธอนี่คือราคาหลัก
เลิศมาก มันน่ารักมากเลยอ่ะ ไหน นี่เป็นกระจก คือเนี่ยแอบเห็นว่าข้างบนอ่ะ มันเหมือนจะมีกี่ห้องวะ เดี๋ยวแอบเปิดดูก่อน อืมเหมือนข้างบนจะมีทั้งหมดสามห้อง เขาแต่งน่ารักมากเลยอ่ะ แบบว่าโฮมี่มาก มึงมองเห็นข้างล่างไหม ข้างๆตรงเนี้ย แบบน่ารักมาก มุมทำคอนเทนต์เยอะมาก มาค่ะ ไหนๆก็มาหนองคาย
ใช่ค่ะ
เราก็จะมามูเตลูกันสักหน่อย ก็คือเราวันนี้เรามาที่พระธาตุล่าหนอง จริงๆอ่ะเคยมาแล้ว แล้วก็ได้ไหว้ไปตอนที่เราฝึกงานนั่นแหละ แล้วทีนี้วันนี้ได้มาก็เลยจะมาไหว้อีกรอบนึง อันนี้คือองค์จำลอง เมื่อกี้เราก็ไปมูเตลูกันมาเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าคือเราอะไปไหว้เป็นองค์จำลอง เพราะว่าองค์จริงอะจะอยู่กลางน้ำ แล้วตอนเนี้ยคือเขาอะกั้น เพราะว่าเขาทำก่อสร้างอะไรสักอย่าง ก็เลยไม่ได้เดินไปแบบถ่ายให้ดู อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเนี้ยมันเป็นแบบเวลาหกโมงพอดี ซึ่งแพอะเขาปิดแล้ว หมายถึงว่าเขาจะไม่ให้ล่องไปไหว้แล้ว แม่ที่เขาอยู่ตรงนั้นนะเขาก็แนะนำว่าถ้าจะมาไหว้ก็คือแนะนำให้มาตั้งแต่เช้า ซึ่งเราจะมาไหม มาไหม
ลองดูก่อน
อ่ะ ลองดูก่อนประมาณนี้ เดี๋ยวมาไม่มาก็รอติดตามอีกที <laughs> เดี๋ยวตอนนี้เราจะวนไปหาร้านอูดอูดหมูกระทะหนองคาย หาที่จอดก่อนแล้วก็จะเดินไปที่ตลาดคนเดิน พอดีวันที่เรามาน่ะมันเป็นวันเสาร์เนาะ ก็จะมีตลาดคนเดินพอดี เขามีทุกอาทิตย์ไหมหรือเขามีเดือนละครั้งนะ
มีทุกวันอะเอ้ยทุกอาทิตย์ใช่ใช่
จำไม่ได้ เออ เขาน่าจะมีทุกอาทิตย์ ถ้าข้อมูลผิดยังไงก็บอกได้ เพราะว่าจำไม่ได้เหมือนกัน มาทีไรก็คือมี มีถนนคนเดินตลอด เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ถนนคนเดิน เดินย่อยกันแบบสักนิดสักหน่อย แล้วก็ค่อยมากินหมูกระทะ
เดินกลับมากินหมูกระทะไหม
คือตอนนี้ยัดเข้าไปไม่ได้ไง ต้องแบบไปย่อยก่อน ชิลมากอะณปัจจุบันก็คือถนนคนเดินช่างแสนไกลเหลือเกิน แต่
คือ คือแบบ นึกว่ามันใกล้ๆ เอาอีกแล้ว
<laughs> มีการกะระยะผิดนิดหน่อยก็เลยแบบว่าเออเดี๋ยวลองเดินเดินดู test test ระบบ ถ้าสมมติว่ามันแบบว่าดูทรงไกลเกินอะไรเงี้ย เราก็จะ เราก็จะยังไงดี ไปกินหมูกระทะก่อนเนาะ
เออ ก็จะกินหมูกระทะก่อน
เออ ค่อยว่ากัน แต่ทำไมเขาแบบ จะบอกว่าบรรยากาศมันดีมากเลยทุกคน ถ้าใครว่างๆก็มาเดินเล่นๆที่หนองคาย เพราะว่าข้างอันเนี้ยเขาเรียกอะไรอะริมแม่น้ำโขงอะ
ริมโขงเออ
เขาก็แบบมีการจ็อกกงจ็อกกิ้งวิ่ง แล้วก็เดินปั่นจักรยานอะไรอย่างเงี้ย
คือมันเป็น feel แบบว่าเดินกับครอบครัวก็ได้พากับเพื่อนก็สนุกอะไรเงี้ย
มีหมด ใช่
เออ คือเรามาสองคนก็คือ feel มาก joy มาก
ใช่ จริงคุณน้า มาเที่ยวกันนะ กูเหมือนเป็นประชาสัมพันธ์จังหวัดเขาปะแต่จริงๆคือกูไม่ได้อยู่จังหวัดนี้
อืม ไม่ได้มีไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไร
ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรเลย แต่ว่าอยากให้ทุกคนมาเที่ยว งง
เดินเข้าอะ
<laughs> สรุป สรุปก็คือ
ก็คือ ไปกินหมูกระทะก่อน
ก็ไม่ได้หิวขนาดนั้นแค่แบบรู้สึกว่ามันก็ไกลอยู่
ก็ไม่ได้หิวมากแต่ เออ ก็มันไกล
อืม ขนาดขับรถก็ยังรู้สึกว่าก็ไกลอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็เดิน feel feel เอาแถวเนี้ยได้เหมือนกัน คนมาออกกำลังกาย นี่ก็คือใส่ส้นสูง ปึ้ง แล้วก็มาเดิน ปัง สุดท้ายเราก็มาจบกันที่หมูกระทะ เราโต๊ะเท่าไหร่อะแต่อันนี้เป็น à la carte ก็คือแบบเลือกได้ เอาชุดหมูกระทะใช่ไหม
เออ ชุดหมูกระทะ
เออ อะ เป็น feel feel ประมาณนี้
คิดถึงหมูกระทะแบบแถวโอสุดเลยอ่ะ
เออ จริงไม่ได้กินหมูกระทะกับมึงนานมาก
จริง
เดี๋ยวเราลงสวนปลูกผักก่อน
ปลูกผักก่อนปลูกผักก่อนเออ
มึงกูใช้มือนะ
เออเหอะเอาเหอะแต่กินนาทีนี้ก็คือเอาเลย
กินแล้วแหละอืมไม่เป็นไรมันโดนความร้อนอยู่
เอาเลยเพื่อนเต็มที่ตามสบาย
คิดถึงเพื่อนเนาะ
จริงคิดถึงเพื่อน
คือถ้ามีเพื่อนเยอะอะมันจะสนุกกว่านี้เว้ย
อุ้ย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 
มึงว่ากูเป็นผู้ประสบภัยปะ
สอนยังไงวะเนี่ย
อืม
อร่อยใช่ไหม
ควันอะ ไปเราแต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ คือจะบอกว่ามุมเนี้ยแสงเช้าดีมาก เดี๋ยวไว้ชวนแต้มมาถ่ายดีกว่า เดี๋ยวตอนนี้จะลงไปกินข้าวก่อนนะคะ ไอแต้มมันกินข้าวและเพราะว่านางหิวตื่นมาก็คือหิวเลย ส่วนนี่ก็ยังไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ ตอนนี้เก้าโมงยี่สิบแล้ว อุ๊ยเหลือแค่เรา นี่คือบรรยากาศห้องอาหารแบบเหมือนอยู่บ้านเลยอะทุกคน ส่วนนั้นก็น่าจะนั่งได้เหมือนกันเฮ้ยน่ารักอะเพิ่งเห็นที่เขียนเมนู จะมีแบบนี้ให้ก็คือติ๊กได้เลย ในตู้นี้มีมาม่าด้วย จริงๆอะพี่เขาบอกว่ามาม่าก็คือกินได้ ตอนเย็นก็คือถ้าหิวมากินได้ เลิศมาก มีโจ๊กมีมาม่าคือ สุดๆ ขนมจีบ อืม สาคู อืม ไข่กระทะแบบเบิ่มๆ อืม ขนมปังตัวไส้อะมันจะมีกุนเชียงแล้วก็เป็นหมูยอ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นขนมปัง เขาเรียกอะไรเหมือนถ้าเป็นฝั่งลาวเขาจะเรียกข้าวจี่ไหม อืม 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 ตอนนี้เราแนบแนบกันเสร็จเรียบร้อยแล้วจนแบบจะเที่ยงเพิ่งจะได้ออก โกค่ะ ไปอุดรกันต่อ อุ้ยน้องประจากคิดถึงมาก คิดถึงไหมเต็มเอ
คิดถึงมากเลย
อ
อุ้ยแก
พรุ่งนี้ตื่นมาวิ่งปะล่ะ
จะพูดอะไรออกมา
เงียบ เงียบ เงียบเลยโอ้ยมันดีอ่ะทุกคน ตอนที่โออยู่อุดรอ่ะ ตอนเช้าอ่ะ ก็คือเคยตื่นไปวิ่งเว้ย แล้วเขาอ่ะก็มีแบบรำไทยเก๊กมีอะไรอย่างงี้ด้วย เป็นแบบเหมือนผู้สูงอายุเขามารวมกลุ่มกัน แล้วก็ทำกิจกรรมกัน ซึ่งแบบมัน feel ดีมาก เดี๋ยวเราจะไปเซ็นทรัลเลย ไปค่ะนะรื้อฟื้นความทรงจำผู้หญิงตัวเล็กๆแบบเรา แต้มก็คือกินแต่แตงโม อันนี้ก็แตงโม แล้วก็อันนั้นก็น้ำแตงโม I love แตงโมสุดๆ ส่วนฉันสลัดหนึ่งจาน แล้วก็หมูยังไม่หมด อร่อยไหม เริ่มหนึ่งแมช เอาไปทำอะไรอะ Death Note
ไม่ใช่
<laughs>
อุ้ยอันนี้น่ารักมากเลยย
เอาดีปากกา
ู
มึงเมื่อก่อนกูอะซื้อนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้
ไม่ชอบหรอก
คือรอใช้ปากกาจากดีเทล เพราะว่ามันหายบ่อยมากคุณนะ คือเดี๋ยวนี้ไม่ซื้อไม่ลงทุนกับปากกา
ไม่ซื้อเองแล้ว
อืม ไม่ซื้อเองแล้ว ก็คือในห้องมีแค่ไหนก็ใช้แค่นั้น
ใช้แค่นั้นอ่า
ถ้าไม่มีก็จะกรีดเลือดเขียนประมาณนั้น
คนที่ทำงานหนักคนนี้
อืม เป็นของคุณนะคะ แชะกระจกหนึ่งแมทเราได้ทำการช้อปปิ้งแบบเบาๆ เล็กๆ น้อยๆ ของแต้มคือ
ก็เลยทำกัน
ก็เล็กน้อยเหมือนกัน เดี๋ยวจะไปดูหนังกันก่อน ทำกิจกรรมวัยรุ่นปะ
เออทำกิจกรรมวัยรุ่นที่เขาทำกัน
ที่แบบ ดูหนังแบบ feel feel เขาน่าจะไม่ให้ถ่าย ปิดก่อน กูเห็นมึงปิดตา
เออตอนที่แบบมันจะเอ๋อะคือแบบว่า
<laughs>
ช็อกอันนี้ก็ลุ้นไปด้วย
คืออันเนี้ยกลัวตอนที่แบบที่มันสูงๆอ่ะเออโบอาจจะไม่ค่อยชอบความสูง
อ่า
แต่ว่ามันออก adventure หน่อยๆไหม
เออก็ adventure จริงๆเลยแหละ
อันนี้น่ะไม่ไม่เคยดูหนังที่มันแบบเป็น adventure ส่วนมากกูจะดูแบบพวก comedy แบบดูแบบเบาสมองนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ตลกตลก
อันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องแรกเลยที่แบบมาดู เดี๋ยวไปเดินอีกสักหน่อยแล้วก็เดี๋ยวจะไปโรงแรมก่อน คือแบบว่าเพื่อนไม่ได้ช้อปปิ้งนานก็เลยนิดนึง
นิดเดียว
นิดเดียว อ่ะ ตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มแปดนาที เรากำลังจะออกจากเซ็นทรัล คือเรามา
มาตั้งแต่กี่โมง
คือเรามาเซ็นทรัลตั้งแต่เที่ยง ไม่คิดว่าเราจะอยู่นานขนาดนี้ เดี๋ยวจะไปเช็คอินโรงแรมก่อน แล้วก็จะไปยูฝนกัน ใครมาอุดรต้องไปลองกินน้ำส้มยูฝน ถึงเวลาแบกของลง วันนี้เรามาพักที่วลาบูติกโฮเทล เตียงแบบนี้ เราจะไปต่อเลยไหม เหนื่อยอ่ะ
มาเป็นสาว activity ไง
มาเราออมมา
เป็นสาว activity เข้าใจป่ะ boost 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 energy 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 เรามาเที่ยวเราต้องไปเที่ยว <laughs> ดูหน้าคนออกมา
อ่อมมา
โอ๊ย
คือไอแต้มสู้มากเลยอ่ะ
ไป กินข้าวกัน
ไป เราไปนั่งแบบ feel feel เอา feel ก่อนสักนิดนึง แล้วก็ค่อยไปกินข้าว
ใช่
ประมาณนี้เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านเลยจ้า แต่ boost มาก ไม่ boost แล้วเหนื่อย ร้านเขาแบบน่ารักมากตรงนี้ เธอดูก่อนว่าเธอโอเคไหม อร่อยเหมือนเดิม โต๊ะน้ำส้มเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะไปกินข้าวกันต่อ วันนี้เราจะไปที่ไหนคะ
วันนี้เราจะไปร้านที่ชื่อว่า Fluid ซึ่งเป็นร้านอาหารที่แบบครบเครื่องทั้งอาหารคาวอาหาร
อาหารหวานไม่มีค่ะ
เอา
แต่ว่ามีดนตรีคือมันเป็นร้านข้าวที่แบบเป็นมีดนตรีสดแล้วก็ขายแบบพวกเครื่องดื่มอะไรเงี้ย ถ้าใครแบบว่าอยากลองอะไรอย่างงี้ก็ก็ไปลองได้เพราะว่าโอรู้สึกว่ากับข้าวเขาอะอร่อย ร้านคือร้านนี้ ฟูอิด ปึ้ง อ่าหาที่จอดหนึ่งแมทช์ กินข้าวแบบผู้หญิงตัวเล็กๆ มึงคือกูถามแล้วว่าถ้าสั่งปลามาเราจะกินหมดไหมแต่บอกว่า
หมด
หมดสู้
สู้
เป็นไงล่ะมึง ปึ้ง
ปึ้ง
มากันสองคน
เนี่ยคือสิ่งที่รอคอยมาทั้งปีอุ้ย
เออ อุ้ย สองปีไม่ได้กิน
อร่อยมาก อันนี้คือตำถั่วหมูกรอบค่ะทุกคน
The best
อร่อยแบบ
อร่อยมาก
นี่แหละรสชาติอุดรที่ต้องการ
คอหมูย่าง อืม
ไง
กินยัง ดี
ดีใช่ไหม
ดี นี่คือยำวุ้นเส้นทะเล อืม อืมยำก็อร่อย ตอนนี้เป็นเวลา สิบโมงสิบเจ็ดนาที คิดว่าเดี๋ยวแต่งหน้าเสร็จแล้วเราก็จะไปคาเฟ่กันเลย เดี๋ยวจะรอให้แต่มารีวิวเพราะว่าโอนไม่ใช่สายกาแฟแล้วก็ไม่ค่อยกินพวกน้ำหวานน้ำชงเท่าไหร่ แต่แต้มอะสายกาแฟเขาก็จะแบบว่ารู้ว่าเออร้านนี้ดีร้านนี้เด็ดเอาไว้เดี๋ยวให้เพื่อนมาแนะนำแล้วกันเผื่อใครแบบว่าอยากมาอุดรแล้วก็เออหาร้านกาแฟกินใดๆอ่ะตอนนี้เพื่อนพร้อมแล้วก็ เดี๋ยวจะมาถามผู้รู้กูรูร้านกาแฟของอุดรธานีว่าแบบเขาแนะนำให้กินร้านไหนใดๆ สมมุติว่าโจทย์คือแค่กาแฟอร่อย
จะแนะนำเป็นเกกาว เกกาวคือเป็นร้านกาแฟที่แบบว่ามีมีเมล็ดพันธุ์ให้เลือกเยอะมาก ก็คือแบบสามารถไปลองเลือก มันจะมีกลิ่นมีความแบบ unique ของแต่ละพันธุ์แต่ละชนิดอะไรเงี้ยสามารถไปเลือกได้
อืม อื ม
ส่วนถ้าแบบมีขนมอะไรเงี้ย แล้วแต่ชนิดของขนมนะ ถ้าเป็นครัวซองอะไรก็แนะนำ Better Half ที่วันนี้เราจะไปกัน แต่ถ้าแบบมันจะมีขนมปังที่แบบขนมปังอบใหม่ที่แบบเป็น homemade นะคุณว่าคอเพนเตอร์อร่อย คือกาแฟก็อร่อย ขนมอบใหม่ก็อร่อย
ถ้าอยากแบบว่าอยากแนบแนบด้วยล่ะ
อร่อย แนบแนบด้วยจะแนะนำไปที่ร้านเทมปะใช่ไหมเออเทมมันจะเป็นแบบเหมือนมีนิทรรศการ
อืม เทมอ่ะ
exhibition แบบเล็กๆ ที่จะแบบให้ไปแนบแนบแบบเป็นสายศิลป์อยากให้ไปลองนะคะทุกคนมีหลายร้านเลยร้านชาเขียวก็มี
อ่ะ ร้านชาเขียวต้องเป็นร้านไหนจำไม่ได้
มุนจนะเป็นเป็นร้านชาเขียวที่แบบว่าสายหลายหลายสายพันธุ์เขาเรียกสายพันธุ์ปะวะ
อืม เออ ไอ้อะไรนะคาเฟ่บ้านนาปะที่เราเคยไปกันตั้งแต่สมัยแบ่บสมัยที่เราไปไหว้พระเออแล้วเราไปคาเฟ่บ้านนาอันก็ที่แนบภาพเยอะเหมือนกันอืม
อ๋อใช อ่า สวยคือมันเป็นแบบ landscape ที่กว้าง แบบมีสวน มีโซนดอกไม้ มีโซนแบบถ่ายกับกับอะไรนะสระปะเออ
เออ เออเออ
คือมันสวยมากทุกคน ถ้าแบบว่ามีเวลาแล้วแบบเออมีรถใช่
มีรถเออใช่เพราะว่ามันต้องเดินทางเนาะ
อยากแนะนำให้ไปสวยมากจริงๆขนม
อืม
ขนมคุณนาเลิศมาก
อ่า
อร่อยน้ำก็อร่อยคือแบบ
อืมอืม
list มาให้คร่าวๆ ที่แบบเท่าที่เคยไปแล้วก็ยังจำได้อยู่
เออ
คืออันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะทุกคน
จริงจริงจริงแต่จะพาทุกคนไปที่คอปเพนเตอร์ก่อนแล้วก็ค่อยไป
คอหอสต
Better Half เปิดไหมเปิดอยู่
เปิดอยู่
โอเค
จะจะ
ร้านคือร้านนี้นะคะคอปเพนเตอร์อยากชิมชิโอปัง อันนี้กินเผื่อแคท แคทบอกว่าให้ลองชิม ดูดีมาก อันนี้คือเมนูที่เราส่งมา อันนี้คือชิโอปัง แล้วก็มัทฉะลาเต้ อันนี้ชื่ออะไรนะ จำชื่อไม่ได้ โอเคไม่เป็นไร
ประประมาณคีมี่โปะ
ปึ้งเป็นมัทฉะลาเต้ที่หวานศูนย์
ชิมไหมกินชิมไหม
หวานปะ หวานไหม
หวาน
ชิม
หรือหรือว่า
มันมีไส้ด้วยเหรอ
มันมีไส้อะเออมันมีไส้ข้างใน
มันมีไส้ด้วย สถานการณ์ตอนนี้ก็คือกินหมด ร้องแรงมากนะ เรากลายเป็นผู้ประสบภัยไปแล้ว เพราะว่าตอนนี้คือฝนตกแรงมาก ที่บอกว่าจะพาไปกินส้มตำ ตอนนี้เราได้ทำการพับเก็บโครงการ เพราะว่า
มันต้อง
อิ่ม แล้วก็ฝนตกด้วย ก็เลยว่าจะแบบ กินนี่ แล้วก็ไปซื้อครัวซองที่ร้าน Better Half ที่บอก แล้วก็ แต่ถ้ามันลงรถไม่ได้ล่ะมึงเราจะสู้ปะ
มึงจะสู้ไหม
กูไม่สู้
กูก็ไม่ แต่รอรออีกสักพัก
<coughs> เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรออีกสักพัก ถ้าสมมติว่าฝนซา เราก็จะได้ไป แต่ถ้าสมมติว่าฝนไม่ซา เราก็จะพับเก็บโครงการ แล้วเราก็จะเดินทางกลับบ้านเลย
อืม
ประมาณนั้น อ่ะ ร้านส้มตำที่เราจะไปก็คือแวส้มตำ เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้ปึ้งว่าถ้าใครไปก็อ่ะไปลองดูนะ
ขึ้น อืม
เพราะว่าคัดมาแล้ว ร้านดังที่เคยไปเนี่ยไปกินมาแล้ว ก็รู้สึกว่าไม่สู้ร้านนี้ ร้านนี้เป็นร้านที่แบบคนอุดรเขากินกัน ที่พี่เขาแนะนำมา แล้วมันก็เลิศจริง
คือแบบว่าไปรอคิวอะคุณนะ
อืม จริงอันนี้คือได้รอโต๊ะนะ
ร้านที่ต้องรอคิว
โอ้สมควรกินแต่อะไรเดิมๆ แล้วก็กินแต่สิ่งที่เคยกิน แล้วก็ที่แบบมันอร่อยอ่ะ มันมันเทสอ่ะ
ใช่ คือแบบกินแล้วแบบประทับใจก็จะไปกินเลยอ่ะ
เออถึงจะกิน อืมอืมอืมถ้าถ้าไม่ประทับใจก็คือแบบ ไม่มีแก้ตัว ไม่มีรอบแก้ตัวให้ใครทั้งนั้น อุ๊ย แป๊บเดียวถึง Better Half เธอมันใกล้กันมาก หามุมแนบแนบ แนบหนึ่งแมช ปึ้ง โทรศัพท์มา อุ๊ย แบบจึ้งอะนะ มันจะไม่ค่อยสว่างมาก เพราะว่าแสงมันแบบ ก็นิดนึง แต่ว่าก็ได้อยู่ เออ สวยค่ะ สวยค่ะ ไปต่อ
แอมต้องแบบ ยืมตังค์
หรือหรือเราจะจบ vlog เลยที่นี่ เพราะว่าจะไปซื้อแหนมเนืองที่ วี ที แล้วก็กลับแล้ว ทริปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วเนาะ
ใช่
เออ การเที่ยวของเราก็จะประมาณนี้แบบชิลๆขอบคุณโซเฟอร์ของเราก็คือแต้มนะคะ
โอ้ย โซฟา ไม่ได้ยิน
เออ เขาเรียกอะไรอ่ะ ก็ไม่ได้เรียกโซเฟอร์หรอ
จ้ะจ้ะ
เราต้องขอบคุณทุกคนที่อดทนดูกันจนจบ เพราะว่าคลิปนี้ก็ไม่รู้จะดูรู้เรื่องหรือเปล่า เอาเป็นว่าไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย บาย See ya See ya ปึ้ง